อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้มันเห็นชัดขึ้น
สาธุสาธุภุมมาจโรยังพันเตเดชบารมีโสจักขะอุรุภมะเทวนังยังมหาราชานโมพุทธายะ ทิวาปมังโหตุโคนามะโอมเทวรามจักระกุรุมหาเทวะอุวามังอุโคนังยังพันเตนามะบวงสรวงเปิดกล้องละครทีมงานนักแสดงบางนา พุทธาสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวะทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณบัดนี้โตวนังยังพันเตนามะโตวหังยังมหาราชาธิเทวโต นะโมพุทธายะทิวาปมังคามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววหังวิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะปริตังปริตวานเมตังนเมตาสัพเพกาเมจรูเปกิริสันตาลิเค วิมาเนทีเวเกเตภุมมาริยันตุเทพเทวาทัพพนาคาสันตาสาธุโนเมตุนันตุธรรมวัฒนกาโลอยัมมทันตาธรรมวัฒนกาโล อายัมมทันตาธรรมวัฒนกาโลอายัมมทันตานมัสการเทวยังจักระพระจันทร์ยังอุปัตตวานมัสการพระอังคารเทวยังจุติโตวหังยังพันเตนะมะนมัสการเทวนังพระพุทธยังพันเตนะมะนมัสการเทวยังจุติภวาปมังโหตุโคนามะพระหัสบดีเทวะนมัสการเทวยังจักระอันเตเดชบารมีพระสุอุปัตตวาเดชวาโส กตาวุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววหังนมัสการเทวยังอุปัตตวาพระเสาเทวยังสุขุโหตุโคนามะนมัสการพระอาทิตย์เทวยังมหาราชาโมพุทธายะเทวนังโหตุโคนามะนมัสการเทวนังเทวยังจักระพระสยามเทวาธิราชอุวามังโหตุนมัสการพระเกศเทวยังโหตุโคนามะนมัสการพระราหูเทวยังโหตุมหาราชานโมพุทธายะทิวาปมังอาจามิตุมเหติอริยสัจจังภิกขเววหังนมัสการพระพรหมเทวะหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเทวะขอบวงสรวงเปิดกล้องละครให้มี คนนิยมชมชอบทุกจังหวัดของประเทศไทยทีมงานนักแสดงปรารถนาตั้งเครื่องเส้นที่บวงสรวงเทพทั้งหลายวิญญาณทั้งหลายทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้ขอให้ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยเจ้าพ่อหลักเมืองทุกจังหวัดเทวยังจักาให้มีคนนิยมชมชอบทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้ได้ตั้งเครื่องเส้นที่บวงสรวงงอกงามความเจริญรุ่งเรืองผลไม้ขนมนมเนยถวายต่อเทพทั้งสี่เทวยังจักายังพันเตนามะโตวะหังยังมหาราชานโมพุทธายะโอมเทวรามจักากุรุมหาเทวะยังพันเตนามะสุวะมังโหตุพระเพิ่นสีนาพระนารายณ์สีกรพระฤาษีร้อยแปดพระองค์จำศีลอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์เป็นแก้วเจ็ดประการเทวดาทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้พระเพิงเทวยังจักาพระพิรุณเทวยังโหตุพระสุวาปมังโหตุพระคงคาพระแม่เอ๋ยพระแม่ธรณีอยู่ในยังอสังคโตโลกวิทูเปิดทางบวงสรวงบูชาเทพยดาวารินทั้งหลายอินพรหมยมยักษ์นคราชคุดและคนทันทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายอยู่ในอากาศธาตุอยู่ในเทวสถานบนพิภพชั้นฟ้าพิฆาตชั้นดินเปิดทางทีมงานนักแสดงปรารถนาบูชาให้มีคนนิยมชมชอบทุกจังหวัดของประเทศไทยเทวยังจักาตุมหังโหตุโหนามะโตวะนังยังพันเตนามะโตวะหังยังมหาราชานโมพุทธายะสุกุสันโธภคมโนพระศรียเมตไตรมหากัสสโปนามะสุอาตุมเมพันเตภวานพระกะหังเตโกเตติติติยังพระมะหังโสโสนะโมพุทธายะยะวะนังข้าพเจ้าจะไล่พระเวทเทวยังจักามหาพระเวทพระฤาษีร้อยแปดพระองค์พระเวทคงคาพระเวทเทวาพระเวทสุวะปะมังพระเวทกุสันโธมหาราชานโมพุทธายะสุวะมังโหตุพระเวทนี้ให้มีคนนิยมชมชมชอบทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้ด้วยพระคาถาเทวยังจักาตุมหังโหตุโหนามะยังพันเตพระเพิงพระพายพระแม่ โอโชคพระแม่ธรณีพระคงคาพระภุมมะเทวาพระมาวิหังอำเภอเวสองเทวะบวงสรวงบูชา เทวนังท้าวเวสสุวรรณเทวนังเท่าแก่เทวยังจักาสุรังสีมหาพรหมสวรรค์สุรังตามหาพรหมสวรรค์จาตุมมหาจาติกามหาพรหมสวรรค์ดาวดึงมหาพรหมสวรรค์ดุสิตมหาพรหมสวรรค์โลหิตานังมหาพรหมสวรรค์โลหังเตโชตุเทแปดโลแปดหมื่นโลกธาตุเทวดาทั้งสี่ทิศจงสถิตธิประสิทธิณวันนี้ให้พระพรประสบความสำเร็จทั้งสี่ทิศอุวะมังโหตุโอมพระพิฆเนศเทวายังจักาโอมมหานารายณ์เทวยังจักาโอมมหาศิวะยังพันเตนามะโอมพร้อมเจ้าที่เจ้าทางบริวารสถานที่แห่งนี้จงรับรู้และเปิดทางประสบความสำเร็จโสวะนังยังพันเตนามะโสวะหังยังมหาราชานโมพุทธายะ ว่าปะมังคจามิตุมเหติสัจจังพิกเวมหังโอมพระนารายณ์เทวยังจกาตุมหังโหตุมหาพมาเทวานังยังรามสุวรามสุเวโหตุเทวรามยัตถะตุมหังโหตุโคนามะพันเตเทพบารมีประสิทธิประสิทธิเทวยังจักขะตุมหังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนอุปัตตวาเตชวะโลกตาอุรานังยัตตันจะสักโรเอตมิงสัมภเวสีสัมปันโนราเมเทวยังจกาตุมหังโหตุโคนามะตุนาตุเมสมานตุมเหติภเวเทวยังจักขะภเวสัมปติทีวะมหาราชาเววะโตนะโมพุทธายะวะปะมังโหตุโคนามะพันเตเทวยังจักขะมหาราชาเทวบารมีพระแก้วมรกตเทวนังพระสยามเทวาธิราชกษัตริย์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปในอดีตทุกพระองค์กษัตริย์ทั้งหลายที่ล่วงลับไปในอดีตเทวนังผู้มีบุญคุณต่อแผ่นดินนี้เทวยังจักขะขอบวงสรวงบูชาสกการะอิวาปะมังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนทีมงานนักแสดงปรารถนาบูชาเทวะทั้งสี่ทิศให้เจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์เทวะออกดอกออกผลประสบความสำเร็จเทวยังจัก ตุมหังโหตุโกนามะอันเตสาธุ ตุวะนัง ยังพันเต โสวะหัง นะมหาราชา นะโมพุทธายะข้าพเจ้าทั้งหลายปรารถนาบวงสรวงตุวะปะมังโสวะนังขอประสบความสำเร็จมีคนนิยมชมชอบทุกจังหวัดของประเทศไทยตุวะปะมังเจ้าพ่อหลักเมืองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกจังหวัดจงรับรู้บวงสรวงท่านทั้งหลายจงมารับเครื่องเซ่นสังเวยจากข้าพเจ้าข้าพเจ้าชื่อ อิวะมังโสวะนังยังพันเตนำส่งถวายเครื่องเซ่นเหล่านี้ต่อเทพทั้งปวงเจ้าที่เจ้าทางบริเวณที่แห่งนี้ทุกดวงวิญญาณจงมารับเครื่องเซ่นจากข้าพเจ้าโสวะนังยังพันเตสิทธิวายังมหาราชาโมพุทธายะอิวะปะมังอุกาสะ ปูปะพยัญชนะสัมปานังสาดีนังอุทะกังพุทธัสสะปูเชมิข้าพเจ้าทั้งหลายนำส่งถวายเครื่องเซ่นเหล่านี้ต่อเทพทั้งปวงย้อนกล่าวหาข้าพเจ้าให้อุดมสมบูรณ์พูนสุขเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นประสบความสำเร็จอุวะปะมังละครเรื่องนี้มีคนนิยมชมชอบทุกจังหวัดของประเทศไทยสาธุพันเต ของ ยังพันเตเตชบารมีมหาราชาบุญเทวะสองมหาบวงสรวงบูชาภูมิมานังยังสักขะตุมหังโหตุโคนามะพันเตเตชบารมีมหาราชาบุญเทวะโสกตาอุทานังโลกเทวะ พันเตเตชบารมีมหา นังยังสักขะตุมหังโหตุโคนามะพันเตเตชบารมีมหาเทวะ นาอุปัตวะ ยังพันเตเต พันเตเตมีมหาราชาบุญเทวะโสกตาอุทานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววหังมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังสักขะตุมหังโหตุโคนามะพันเตสาธุโนยังอุปัตวาเทวะโสกตาอุทานังตุมเหติอริยสัจจัง มหาราชา ตังเทวานังนักแลเทวานังอุปัตวามหาราชาเทวาโสกตาอุรานังมหาพันเตเตจบารมีมหาราชาอุเทวาโสเมตัญจตาปโรยมิสัมภเวสีสัมปันโนชาเมเทวานังยังมหารา เทวาโสกตาอุรานังอุเมติอริยสัจจัง วิมุตตัญญาปมังโหตุปาตวาตมหาราชาอุเทวาโสกตาอุรานัง เตียริยสัจจัง วังวิมุตตัญญาปมังโหตุปาตวาตมหาราชาอุเทวาโสกตาอุรานังยังพันเตเตจบารมีมหาราชาอุเทวาโสกตาอุรานังโลกเทวาจุติภุมมานังจุติโสมนังยังพันเตนามาโสวะนังยังมหาราชาอุเทวาโสมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังจักกะ โกนามะพันเตเตจบารมีมหาราชาอุเทวาตมหาราชาอุเทวาโสกตาอุรานังอุเมติอริย เววา ตัญญาปมังโหตุปัตวาเทวาโสกตาอุรานังอุเมติอริยสัจจังเววาวิมุตตัญญาปมังโหตุปัตวาตมหาบวงสรวงบูชาเทวา โหตุโกนามะ เตเตจบารมี โหตุโกนามะเทวาโสกตาอุรานังตุมเมติอริยสัจจังวิกเววังวิมุตตัญญาปมังโหตุปาตวาตมหาบวงสรวงบูชาเท จากกาตุมหังโหตุโกนามะพันเตสาธุโนยังอุปัตวาเรชวาโสกตาอุรานังตุมเมติอริยสัจจังวิกเววนังวิมุตตัญญาปมังโหตุปา มหาราชาตุมเทวาโสกตาอุรานังเมตามุตตาภโรยสิงสัมภเวสีสัมปันโนชาเมเทวานังยัง ราชาตุมเทวาโสอุปัตวามหาราชาตุมเทวาโสกตาอุรานังตุมเมติอริยสัจจังเววังวิมุตตัญญาปมังโหตุมหาพรหม ปมังนังวิมุตตัญญาปมังโหตุ เทวานังอุปัตวาโลกเทวาจุติภุมมานังมหาพรหมสุตุตาเทวดามหาบวงสรวงบูชาเทวดายังจักกาตุมหังโหตุโกนามะพันเตสาธุโนยัง